รายการโหนกระแสวันนี้ กลับมาพูดคุยกันเรื่องผู้เสียหายที่ซื้อบ้านผ่อนตรงกับนายหน้า ชื่อโอซึ่งในเทปที่แล้ว กลุ่มผู้เสียหายหลายรายนำโดยคุณหญิง ได้ออกมาร้องเรียนว่าผ่อนบ้านไปนานหลายปี แต่กลับพบว่าบ้านยังเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารทำให้ถูกไล่ที่ บางรายถูกข่มขู่และพ่นสีหน้าบ้านว่าบุกรุก ในรายการวันนี้ คุณโอนายหน้าขายบ้าน ได้มาพร้อมกับทนายความ ทนายทัศนัย เพื่อชี้แจงเพิ่มเติมในมุมของตนเอง โดยมีฝั่งผู้เสียหายนำโดยคุณหญิง ซึ่งเป็นผู้เสียหายที่ผ่อนบ้านราคา 4.5 ล้านบาท และผู้เสียหายรายอื่น ๆ มาร่วมรายการ คุณโอเริ่มต้นด้วยการยืนยันว่า ในเคสของคุณหญิงที่มาร้องห่มร้องไห้ในรายการ ตอนที่หนึ่งว่าถูกโอโกง ถูกข่มขู่คุกคาม และถูกขับไล่ออกจากบ้าน จนทำให้สังคมเข้าใจผิดนั้น คุณโอยืนยันว่าในความเป็นจริง คุณหญิงรู้ดีอยู่แล้วว่าบ้านที่เขาซื้อนั้นเป็นบ้านของธนาคารตั้งแต่แรก คุณหญิงเป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณโอเองเพื่อขอซื้อบ้านหลังนี้ และได้ยื่นแสดงบัญชีการเงินของตัวเองที่ระบุว่ามีหนี้สิน ไม่สามารถยื่นกู้ธนาคารได้ จึงมาขอให้คุณโอช่วย คุณโอยืนยันว่ามีหลักฐานเป็นแชทข้อความที่คุณหญิงทักมาหาตั้งแต่วันแรก คุณโอกล่าวว่า เมื่อตกลงซื้อขายบ้านกันในราคา 4.5 ล้านบาท แต่หลังจากผ่อนไปได้สักระยะ คุณหญิงกลับเป็นฝ่ายผิดสัญญากับโอก่อน โดยคุณหญิงยอมรับเองว่ามีผู้ใหญ่ คนหนึ่งมาช่วยเหลือทำให้เธอได้บ้านหลังนี้ไปผ่อนกับธนาคารโดยตรง ในราคาเพียง 3.7 ล้านบาท ซึ่งถูกกว่าราคาที่ทำสัญญาไว้กับโอ คุณโออธิบายว่า การที่คุณหญิงจะเอาบ้านหลังนี้ไปผ่อนกับธนาคารเอง มันจึงเกิดส่วนต่างราคาขึ้น ซึ่งคุณหญิงจะต้องหาเงินมาจ่ายคืนให้กับโอ แต่ในวันไกล่เกลี่ย คุณหญิงไม่มีเงินมาจ่ายและร้องไห้ สุดท้ายคุณโออ้างว่าตนไม่อยากมีปัญหา จึงยอมยกส่วนต่างนี้ให้ และได้ให้คุณหญิงทำสัญญาตกลงว่าจะไม่มีการมาฟ้องร้องอะไรกันอีก คุณโอยืนยันว่า ไม่เคยส่งคนไปข่มขู่คุกคามคุณหญิงตามที่กล่าวอ้าง ส่วนหลักฐานที่อีกฝ่ายนำมาเปิดเผย ก็เป็นเพียงภาพที่โอเดินไปถ่ายรูปหน้าบ้านเขาเท่านั้น ฝั่งคุณหญิงได้แย้งในประเด็นนี้ว่า สาเหตุที่ตนหยุดผ่อนจ่ายกับคุณโอ วันที่ 5 เมษายน 67 นั้น เป็นเพราะย้อนกลับไปเมื่อ วันที่ 25 มีนาคม 67 ได้มีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาที่บ้าน และแจ้งว่าตนกำลังบุกรุก โดยยืนยันว่าบ้านหลังนี้เป็นทรัพย์ของธนาคาร ไม่ใช่ทรัพย์ของคุณโอ การที่ตนอาศัยอยู่จึงถือว่าผิดฐานบุกรุก ต่อมาในวันที่ 10 เมษายน 67 ธนาคารได้นัดให้คุณหญิงเข้าไปพบที่สาขาเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยปัญหา ในวันนั้นที่มีการเจรจาเรื่องส่วนต่างๆที่คุณโอกล่าว คุณหญิงยืนยันว่า ตนไม่สามารถหาเงิน 1 ล้านกว่าบาทมาจ่ายตามที่คุณโอเรียกร้องได้ เมื่อรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม คุณหญิงจึงไปร้องเรียนต่อธนาคารที่สำนักงานใหญ่ จนกระทั่งสำนักงานใหญ่ได้ส่งเรื่องกลับมาสอบถามที่สาขา และมีการไล่บี้เรื่องเพื่อให้ความเป็นธรรม จนสุดท้ายทำให้คุณหญิงได้บ้านมาผ่อนกับธนาคารโดยตรงในที่สุด ส่วนประเด็นเรื่องแชทที่คุณโอนำมาอ้างว่าตนรู้เรื่องสถานะบ้านตั้งแต่แรกนั้น คุณหญิงยืนยันว่าแชทที่คุณโอเอามาแสดง เป็นแชทที่ถูกตัดตอนมาจากหลายเหตุการณ์มาต่อกัน ไม่ใช่แชทบทสนทนาเต็ม ซึ่งตนมีหลักฐานแชทเต็มที่ไม่มีการลบ เคส2ต่อมา เป็นเรื่องของคุณออย ที่ทำสัญญาซื้อบ้าน วางมัดจำ35,000 บาท แล้วก็ทำสัญญาผ่อนเรื่อยมาถึงปัจจุบัน รวมยอดผ่อนประมาณ 196,000 บาท จู่ๆมีธนาคารมาแจ้งว่า มีคนมาช้อนซื้อบ้านหลังนี้ไปแล้ว คุณออยจึงงงว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร จึงไปย้อนดูสัญญาทำให้รู้ว่าสัญญาที่ตนทำตั้งแต่วันแรกนั้น ในสัญญาเป็นบ้านคนละหลัง กับที่ตนอยู่อาศัยจริงและได้ต่อเติมไปเยอะแล้ว เคสนี้ คุณโอยอมรับความผิดพลาดเรื่องสัญญา และพยายามแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า โดยถามว่าจะเอาบ้านหลังนี้เหมือนเดิม หรือจะเอาบ้านหลังใหม่ ถ้าหากยอมย้ายไปบ้านหลังใหม่ซึ่งมีพื้นที่ใหญ่กว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดโอจะรับผิดชอบ แต่คุณออยยืนยันว่าบ้านหลังนี้ตนได้ต่อเติมทำอะไรไปเยอะแล้ว และไม่อยากย้ายออก คุณโอจึงขอเบอร์คนที่ช้อนซื้อบ้านหลังนี้ไป เพื่อจะไปขอซื้อต่อจากคนนั้นอีกที เพื่อให้คุณออยได้อยู่บ้านหลังนี้ต่อไป แต่คุณโอมารู้ทีหลังว่า แท้จริงคนที่ช้อนซื้อบ้านหลังดังกล่าวไป ก็คือ คุณกัน ผู้เสียหายอีกคนในตอนที่หนึ่งซึ่งเคยเป็นคู่กรณีกับโอมาก่อนทำให้คุณโอสงสัยว่า คุณกันเจตนากลั่นแกล้งโอหรือเปล่า คุณกัน ซึ่งวันนี้มาร่วมรายการด้วย ชี้แจงว่าตนก็ถูกธนาคารไล่ที่ออกจากบ้านที่ผ่อนกับคุณโอทำให้ต้องหาบ้านใหม่ พอดีทางธนาคารอาคารสงเคราะห์แนะนำว่ามีบ้านหลังนี้ บ้านที่คุณออยอยู่ ตนก็เลยซื้อ ไม่ได้รู้ว่าเป็นบ้านใคร และไม่รู้จักคุณออยมาก่อน จะบอกว่าตนเจตนาแกล้งคุณโอได้อย่างไร คุณโอยืนยันว่าในเคสของคุณออย จะรับผิดชอบ และพร้อมจะเจรจาหาทางตกลงในเรื่องนี้ให้ได้ อยู่ที่ว่าคุณออยต้องการอย่างไร ด้าน ทนายสายหยุด เพลงบุญชู ทนายคนกลางที่มาฟังในรายการ ได้กล่าวขึ้นมาว่า หลังจากฟังมาทั้งหมดที่พูดกันอยู่ทั้งหมดนี้เป็นปลายเหตุทั้งสิ้น ต้นเหตุคือ คุณโอไปซื้อบ้านที่เป็นทรัพย์แบงก์ที่ธนาคารเขาไปซื้อมาจากกรมบังคับคดีทำเหมือนว่าคุณโอจะซื้อมาอยู่เอง ทั้งทำเองและส่งตัวแทนไปช้อนซื้อมาหลายหลัง โดยบอกว่าจะซื้อมาอยู่อาศัยเอง ไม่ได้บอกว่าจะซื้อมาทำธุรกิจขายต่อ พอธนาคารมาเห็นว่าคนอื่นมาอยู่ ไม่ใช่คุณโอ มันก็เป็นการบุกรุกทรัพย์แบงก์เขาถึงมาไล่เอา เราต้องเอาความจริงตรงนี้มาคุยกัน ทนายสายหยุดกล่าวว่า ธุรกิจที่คุณโอทำมันเหมือนการจับเสือมือเปล่า ธนาคารเขาให้เวลาคุณ 20-24 เดือน ในการไปปิดยอด ให้คุณอยู่เอง แต่สุดท้ายคุณเอามาขายคนอื่นต่อ ตกแต่งนิดหน่อย แล้วขายออกไปได้กำไรแน่นอน แต่คุณได้บอกลูกค้าไหมว่า คุณไม่ได้ซื้อมานะ คุณแค่วางมัดจำมานะ ถ้าฉันผ่อนไม่ไหวเธอเดือดร้อนนะ อันนี้คุณโอได้แจ้งลูกค้าหรือไม่ การที่คุณโอแบกภาระบ้านไม่ไหว เอาไปจำนองบ้าง เอาไปวางนอกระบบบ้าง ทำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แล้วคนที่ซื้อบ้านต่อไปเขาเลยมารับกรรม นี่ต่างหากที่เป็นต้นเหตุ วันนี้เราต้องเอาเรื่องจริง เอาต้นเหตุมาคุยกัน ขณะที่คุณโอบอกว่า บ้านทั้งหมด 29 หลัง ที่เป็นบ้านของโอที่ไปทำสัญญากับแบงก์มา เราสามารถปิดยอดได้เกือบทุกหลัง ยืนยันว่าที่ทนายสายหยุดบอกว่าเราแบกไม่ไหว มันไม่จริง มีหลายกรณี หลายหลังที่เราจ่ายครบ หรือจ่ายเกินสัญญากับธนาคารแล้ว แต่ทำไมถึงโอนบ้านไม่ได้ อันนี้ธนาคารต้องตอบ ทนายแก้วกล่าวเสริมว่าตามหลักกฎหมาย การที่เราจะไปประมูลบ้านกับธนาคารพาณิชย์มา ต้องระบุวัตถุประสงค์ว่าเราซื้อไปทำไม จะซื้อไปอยู่เองหรือเอาไปขายต่อ ปล่อยเช่าก็ว่าไป แต่คุณโอยืนยันว่าเรื่องนี้ก็ไม่จริง เพราะถ้าธนาคารคิดว่าเราซื้อไปอยู่เอง เขาจะปล่อยบ้านมาให้เราได้ยังไง รอตลอด10หลัง ไม่มีใครซื้อบ้านอยู่เองพร้อมกัน10หลังหรอก อันนี้ธนาคารต้องมาตอบ ทนายสายหยุดยังจี้ถามคุณโออีกว่า ในเคสของคุณออย คุณเอาสิทธิ์อะไรชี้ให้คุณออยเข้าไปอยู่ในบ้านที่เป็นทรัพย์แบ่ง ทั้งที่คุณยังไม่ได้ซื้อ เป็นเพราะคุณคิดว่าไม่มีใครมาประมูลแข่งกับคุณ คุณได้แน่ คุณเลยกล้าชี้ให้เขาไปอยู่ในบ้านนั้น ใช่หรือไม่ แต่พอถึงเวลา มีคนมาประมูลแข่ง แล้วคุณโอแพ้ บ้านกลายเป็นของคนอื่น ก็เลยหลุด เกิดเหตุแบบนี้จริงไหม คุณโอยืนยันว่า ไม่จริง บ้านเป็นกรรมสิทธิ์ของโอทั้งสองหลัง คือหลังที่คุณออยอยู่อาศัยจริง แต่ไม่มีเลขในสัญญาและหลังที่อยู่ในสัญญาแต่ไม่มีคนอาศัยความผิดพลาดเกิดจากการเขียนผิดในสัญญาเท่านั้นเอง ทนายสายหยุดจึงจี้ถามอีกว่า แล้วถ้าคุณอ้างว่ามันเป็นการเขียนผิด แล้วมันมีคนมาซื้อบ้านที่เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณได้ยังไง พอถึงเวลาพูดว่าเรื่องไหนคุณทำสำเร็จคุณบอกว่าตัวเองมืออาชีพ พอมีปัญหาคุณจะอ้างว่าเป็นความผิดพลาด เขียนผิด มันใช่หรือ และทนายสายหยุดยังโต้แย้งอีกว่า ที่คุณโอเอามาโชว์ว่าบ้าน 29 หลัง ปิดยอดได้จริง 25 หลัง มันก็ต้องปิดได้อยู่แล้ว เพราะลูกค้าที่มาซื้อต่อจากคุณโอ เขาเครดิตดี เขาไปกู้ต่อธนาคารได้เอง ก็ปิดจบไปมันก็เท่านั้น มันเกี่ยวอะไรกับคุณโอ แต่เคสไหนที่เครดิตไม่ดี กู้เองไม่ได้ ก็มีปัญหาแบบเคสคุณหญิง หรือเคสที่มานั่งในรายการแบบนี้ไง ทนายสายหยุดยังตั้งคำถามว่า คุณโอเป็นใครมาจากไหน ไปซื้อบ้านที่ 20-30 หลัง เครดิตคุณดีมากจากไหน ทำอาชีพอะไร เดี๋ยวพูดไปก็ไปเจอว่ามีนายทุน มีอะไรมาอยู่เบื้องหลังอีกหรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีกรณีของคุณโอ ที่ผ่อนบ้านกับคุณโอมานาน 4-5 ปี เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา จู่ๆ ก็มีนายทุนคนหนึ่งมาแจ้งว่า ให้หยุดจ่ายค่างวดบ้านให้คุณโอ เพราะบ้านหลังนี้คุณโอได้นำมาจำนองไว้กับตน หรือนายทุน แต่คุณโอไม่ยอมมาจ่ายหนี้ทำให้อาจจะกลายเป็นของนายทุนได้ทำให้คุณโอช็อกไปเลย ว่าบ้านที่ตนผ่อนมา 4-5 แสนบาททำไมอยู่ดีๆถึงกลายไปเป็นบ้านติดจำนองได้ เคสนี้ทนายทัศนัย ชี้แจงว่าเป็นเพราะพอมันเกินเวลา 2 ปี ที่โอต้องหาเงินไปปิดค่าบ้านหลังนี้กับธนาคาร โออาจจะหาเงินมาปิดไม่ได้ทำให้ต้องไปหานายทุนมาปิดให้แทน เพื่อรักษากรรมสิทธิ์ของบ้านเอาไว้ โดยที่คุณโอหรือผู้เสียหาย เขาไม่รับรู้ด้วยอยู่แล้ว เพราะเขาซื้อบ้านจากคุณโอ เขาก็รู้แค่นั้น ส่วนคุณโอก็ไปดำเนินการของเขาเองข้างหลัง คือหานายทุนมาอุ้มบ้านแทน แต่สุดท้ายโอก็ยังหาเงินมาจ่ายนายทุนคนนั้นไม่ได้อีก ทนายทัศนัย อธิบายว่า ถ้าโอเขาสามารถหานายทุนคนใหม่ มาปิดหนี้นายทุนคนแรกได้ ปัญหามันก็จะไม่ปรากฏออกมา และคุณโอก็คงไม่รู้เรื่องนี้เลย เมื่อมาถึงตรงนี้ทำให้เกิดคำถามอีกว่า ในเมื่อคุณโอยืนยันมาตลอดว่า ปิดยอดได้ สามารถปิดบ้านได้ถึง 25 หลัง แล้วทำไมถึงต้องเอาบ้านไปวางจำนองกับนายทุนนอกระบบอีก ขณะที่คุณวิโรจน์นายทุนที่ทำธุรกิจกับคุณโอมาโดยตลอด 3-4 ปี โฟนอินเข้ามาชี้แจงวิธีการทำธุรกิจของคุณโอ คือเขาจะเอาบ้านมาวางจำนองกับตน มาครั้งหนึ่ง 2-3 หลัง แล้วเขาก็จะได้เงินไปก้อนหนึ่ง รอบต่อมาเขาเอาบ้านมาจำนองเพิ่ม ก็จะเอาเงินมาปิดบ้านหลังเก่าที่เคยจำนองไว้รอบก่อน โดยวิธีการคือให้คนที่ซื้อบ้านต่อไป ไปยื่นกู้ธนาคาร เอาเงินมาปิดกับเรา แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการเอาบ้านหลังใหม่มาวาง ไปตัดดอกเบี้ยบ้านหลังเก่า งูกินหางอยู่แบบนี้มาเกิดปัญหาก็คือตอนปี 67 เขาไม่มีบ้านหลังใหม่มาวาง เขาก็เลยไม่มีทุนไปหมุน ซึ่งคุณวิโรจน์ไปทราบจากอดีตเลขาของคุณโอ ว่าธุรกิจเริ่มมีปัญหา เริ่มเก็บเงินจากคนที่ซื้อบ้านไม่ได้ ส่วนที่โอบอกว่าเอาเงินไปปิดยอดธนาคารได้แต่ละหลัง แต่ละหลัง มันก็คือเงินของตน ที่เขาเอาบ้านมาวาง แล้วเอาเงินสดไปปิดนั่นเอง โอบอกว่าปัญหาจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณวิโรจน์ไม่เหลี่ยมใส่ตนก่อน เราทำสัญญาจำนองกัน แต่คุณวิโรจน์มาเหลี่ยมเพิ่ม หักค่านั่นค่านี่ ได้เงินไม่ตรงตามสัญญาจำนอง ตอนนี้เรากำลังอุทธรณ์คดีนี้กันอยู่ เพราะเรากับคุณวิโรจน์มีคดีความเรื่องผิดสัญญากันอยู่ วิโรจน์ถึงถามว่า แล้วทำไมวันที่ศาลนัดให้ไป ถึงไม่ไปพูดในศาล มาพูดอะไรตรงนี้ มันมีประโยชน์อะไร เพราะสุดท้ายศาลตัดสินแล้ว คุณโอแพ้ ถ้าไปขึ้นศาลแต่แรกอาจจะเจรจากันได้ก็ได้ ทนายทัศนัย ฟังอยู่ได้พูดกับวิโรจน์ว่า ตนได้เห็นหมายศาลคดีทั้ง 4 คดี ที่วิโรจน์ฟ้องโอแล้ว และตนมั่นใจว่าโอแพ้แน่ จึงแนะนำให้โอขอผ่อนชำระ เป็นลักษณะนั้นแทน แต่สุดท้ายโอไม่จ้างตนเป็นทนาย ส่วนโอบอกว่าวันที่มีนัดขึ้นศาลได้เตรียมเอกสารทั้งหมดแล้ว แต่ไม่ได้ไปเพราะติดปัญหาเรื่องทนาย สุดท้ายตอนนี้อยู่ในระหว่างระยะเวลา รอออกหมายบังคับคดี เพื่อให้บ้านมาเป็นสิทธิ์ของคุณวิโรจน์ต่อมามีเคสนิว ลูกจ้างสาวของโอ ที่เคยมาสมัครงานตำแหน่งทำบัญชี แต่ไม่เคยได้ทำบัญชี เขาให้ตนทำทุกอย่าง ชงน้ำในคาเฟ่ของเขา ทำกับข้าว ทำเอกสาร ดูแลลูกค้า โพสต์ขายบ้านไปจนถึงไปประมูลบ้าน ที่หนักที่สุดที่นิวโดน คือการที่คุณโอให้นิวเอาบ้าน หลังที่คุณโอกำลังอยู่อาศัย ไปโพสต์ขาย โพสต์วันเดียว มีชาวต่างชาติมายื่นขอซื้อทันที พอมีคนมาขอซื้อ คุณโอถึงให้นิวไปยื่นประมูลกับธนาคาร ปรากฏว่าพอนิวไปถึงหน้างานประมูล มีผู้แข่งประมูลไปร้องเรียนว่า นิวมายื่นประมูลได้ยังไง ในเมื่อนิวโพสต์ขายบ้านหลังนี้ไปล่วงหน้าก่อนจะประมูลอีกทำให้ธนาคารยุติการประมูลทันที แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว นิวบอกก็ว่านิวอายมาก แต่คุณโอก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไร โอแย้งว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ขายชาวต่างชาติ แค่ให้เช่า แล้วถ้าโอไม่มีกรรมสิทธิ์โอจะเข้าไปอยู่ได้ยังไง เรื่องนี้ต้องไปถามธนาคาร สุดท้าย ผู้เสียหายหลายคนถามว่า การที่คุณโอทำสัญญากับบ้านเพิ่มไม่ได้อีก ต้องเอาญาติพี่น้องหรือตัวแทน ไปทำสัญญาแทนในเคสหลังๆ มันเป็นเพราะว่าคุณโอทำพฤติกรรมแบบนี้มากๆ แล้วโดนแบล็คลิสต์หรือไม่ คุณโอบอกว่า ถ้าโดนแบล็คลิสต์จริง ธนาคารต้องเป็นคนตอบ สุดท้ายในรายการก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ เพราะโอยืนยันว่าทุกเคสโอสามารถต่อสู้ได้ ส่วนทางผู้เสียหายก็ยังยืนยันว่าจะเอาเงินคืน